ติดแล้วสวัสดี สวัสดีครับ ผมจำวันนี้ ผมจะ มาสอนไทย มาสอนใส่สูตรโปเกมอนเอเมอรัลครับ อย่างแรกก็เข้าไปที่ เว็บของใส่สูตรโปเกมอนเอเมอรัลเข้าไปเลยครับพิมพ์ Google เข้าไปครับ ทิ้งลิงก์เดี๋ยวจะทิ้งผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ผมจะสอนครับ มันจะมีอยู่สองกรณีนะครับผม ข้อแรกจะเป็นเดี๋ยวนะช้า ข้อแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อ ข้อแรกจะเป็นแบบซื้อของที่เนี่ยแบบเนี้ย โอ้ย ซื้อของที่ต้องการจากร้านค้าใส่สูตร ของที่ต้องการจะพับรายการของปกติก็คือ <coughs> พวกนี้ครับ เราแค่ก๊อปแค่ด้านหน้าอย่างเดียวครับ กดคัดลอกใช่ไหมครับ แล้วมันจะมี0 x x x อ่ะ ก็คือ A ก็คือพวกนี้ครับ นี่พวกเนี้ย เลข3ตัวหลังครับ เราก๊อปแล้วแล้วก็ออกไป แล้วก็พี่ไมบาของเรา โอเควันนี้ผมใส่สูตรไว้แล้ว ก็ กดไปที่เช็คโค้ดแล้วก็ วางครับ แล้วก็ ทุกตัวทุกตัวนะครับ ต้องมีศูนย์อยู่ข้างหน้าเสมอ โอเค จากนั้น แล้วก็ไปดูของที่เราต้องการจากตรงนี้นะครับ <coughs> ไปดูของที่ต้องการจากเว็บว่าเราต้องการ Master Ball Pokeball Bicycle Leg Candy สมมุติผมจะเอา Master Ball ครับ ผมเจอแล้วนะ ผมจำได้อยู่คืออะไร ผมก็ใส่ 001 ตามหลัง0นะครับ แล้วก็ Cat Name ก็ชื่อครับ ไม่ต้องใส่ Master Ball ก็ได้แต่ผมกลัวลืมนะ ไม่ต้องกลัวยังไงผมก็ใช้ตลอดอยู่แล้วล่ะ โอเค อย่างนี้ ต่อไปกรณีที่2เอ้าทำไมไม่เข้าอินเทอร์เน็ตไปเลย กรณีที่2ก็คือการคัดลอกแบบหมดเลย นะครับผม โอเคผมจะสอนการคัดลอกแบบผม แบบหมดเลยแบบไม่ต้องให้เหลือสี อะไรว่างๆเลยนะครับเดี๋ยวหาก่อน โอ้ยยาวเหลือเกิน ยาว มาไกลแล้ว ถึงโปเกมอนแล้ว เดี๋ยวหาก่อนตัวไหนดี เรื่องมาก เรื่องมาก เดี๋ยวนะ เอาสมมติเอาตัวอะไรดี กูเลยไม่เอา บาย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  ดูดู โอนิก ฮะ นี่ดูคนเดียว โกลเด้นตัวอะไรเนี่ย จีนิกเมกิเทาลัก น่าจะเข้าใกล้ที่มั้งเนี่ย แกลิดอสอย่างเลยนี่น่า โถเมื่อไหร่จะหาเจอ ปิกาจู ปิกชู ยังไม่เจอเลย นี่อย่างเช่น โอ้ยมันก็จะเป็นแบบโปเกมอนที่เลือก กะแล้วนะ เอา ไม่ล่างเหรอวะนี่ นี่ไงสมมติผมจะเอา และควาซ่าแล้วก็คัดลอกแต่บรรทัดแรกจนบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ ถ้ามี4บรรทัดก็4บรรทัดมี3บรรทัดเอา3บรรทัดมี2บรรทัดก็เอา2บรรทัดนะครับถ้าคัดลอกแบบหมดโอเคคัดลอกแล้ว หรือก็ไปวางที่ไมบอยเลยอาจจะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บายบายเฮ้ยเดี๋ยวนะวางก่อน เดี๋ยวค่อยจบคลิปเดี๋ยว หรือจะไม่ใส่ชื่อก็ได้ วางก็เซฟแค่นี้ครับบ๊ายบาย เอ้ยเขาผิดเกม